สบายดีตอนเช้าหมดทุกคน มื้อนี้ฮู้บ่ ตื่นขึ้นมา ตอนเช้า มาเจอผลงาน แขกที่บ่ได้รับเชิญ มาคือสิแม่นเพิ่นมาเมื่อคืนนี้ ข้อยหากำลังคิดว่า โอ้ย ปีนี้เพิ่นคือสิบ่มาแหละ แขกบ่ได้รับเชิญมากลางคืน นี่สิให้เบิ่งผลงานของเพิ่น สวนผักของข้อย เสียหายหมดเลย เบิ่ง นี่ สิให้เบิ่งบ่มันรกออกมาเลย สิขึ้นบ่นี่ มันกินแล้วเด้ บ่ เอายัดลงลองเบิ่งบางเทื่อขึ้นนี่ เพราะว่าคันมันเบิดกินใบแล้วมันก็คือสิบ่ บ่ขึ้น นี่เป็นฮอยเขี้ยวของเพิ่นกัดไปหมดเลย ตอนนี้ก็กัดกัด แต่ว่าอันนี้มันคือสิอั่นกัดเป็นใบเป็นใบ มันคือสิอิ่มก่อน เพราะว่าเพิ่นได้กินเบิ่งฮอยตีน สลัด เพราะว่าเพิ่นกินสลัดของข้อยแน่ เหยียบมุนหมดเลย นี่ สลัดเพิ่นก็กัดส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 ดไป คือสิแม่นอิ่มแล้ว นี่ผลงาน มุนหมดเลย ผักของข้อย ฮอยกัดทั้งนั้นเลย คือสิหวานจุ้ยๆเว้ย นี่ หวานจุ้ยๆเลยนี่นะ กัดกินหมดเลยนี่ ฝากฮอยตีนเมียนอีก แล้วก็เหยียบ หอมของข้อยไป เหยียบพอแล้วไปกินแครอทตื่มอีก กินแครอทฝากเบื้องนั้น เบิ่งช่วยกัน ผลงาน คือสิแม่นเพิ่นข้ามมาตาฟากเบื้องนี้ ที่ว่าข้อยเอาอันนั้นกั้งเมียน แต่ว่าก็บ่รอด เพราะว่านางเพิ่นพากันโดดว่าซั่น สิเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ บ่ ข้ามมาฟากเบื้องนั้นพู้นแหละ แต่ว่าหญ้าเบื้องนั้นก็บักหลายๆเดะ แต่เพิ่นคือสิหอมผักหอมห่อยๆอยู่ติบ่ โอ้ คันได้เข้ามาจั่งซี้แล้วเพิ่นมาทุกมื้อแล้วบัดนี้ ได้มีเห็นของกินแล้วมาคุมื้อแล้วบัดนี้ แม่ ผักข้อยนะ หอยก็พอหอย อ้าว ขาก็เว้าว่าเมื่อวานนี้ว่า อันหอยก็หลาย หอยก็มักกิน หอยก็มัก อันน่ะ แม่นหยัง มดก็มัก อันน่ะ นกก็มัก นกก็มักกินอันสตรอเบอรี่ ทุกอย่างเลย เป็นอัน เป็นสวนอาหารเนาะ คือสิแม่นเป็นสวนอาหาร โอ้ บ่ได้แนวนี้ นี่ผักชีเพิ่นก็กินได้นี่นะ เห็นบ่ โอ้ ถือว่า ลก ลกให้พร้อมอีก ถือว่าบ่ปานใดแล้วในคันกินผักชีของกันล่ะ ว่ากัดทิ่มพร้อมอีก นี่ ตัวนี้เสียหายหลาย ฝากเบิ่งน้ำสลัดเบื้องนั้นไปกิน มา เดี๋ยวเพิ่นกินกัดไปซอยๆไป คือสิแม่นเพิ่นอิ่มแล้วเพราะว่ากินหลายเด้ มันบ่สลัดก็กินนะ สลัดนี่เลือกกินเลย กินนานนั่นแล้วก็กินนานนี้ เพิ่นก็มากินนานนี้อีกได้หั่น ซอยไปนานนึง กัดไปนะ เห็นปะ นานนี้หั่น บัดนี้ คือสิแม่นอิ่มก่อนบ่นี่ จังมานี่ อยากรู้ว่าเพิ่นเข้ามาทางใด คือสิแม่นเข้ามาทางเมื่อกี้นี่แหละ เห็นบ่มียังมีฮอยตีนนี่ได้หั่นก็ คือสิแม่นสองสามตัวเบิ่งฮอยตีน เพราะว่ามีฮอยตีนนะน้อยฮอยตีนใหญ่คือสิแม่น มีแม่มีลูกนะได้เห็นบ่ฮอยตีนนะ คือสิบ่เห็นปานใดเนาะเจ้ามันมันมันบ่แจ้งอันนี้ โอ้ยสิได้พิจารณาใหม่แล้ว ผลงานแขกบ่ได้รับเชิญพี่น้องเอ๋ย ตุกกวง ตุกกวงตุกกวง คือสิแม่นมาเป็นทีมงานเลย นะ นกก็ฮ้องพี่น้องพี่เต้ามา กวางก็ฮ้องพี่น้องพี่เต้ามากิน โอ้เพิ่นฮักเพิ่นหอมกันแท้ๆนี่ฮอยตีนนะ เหยียบหมดมุนหมดเลย มาเป็นขุมเลยมาอันนี้ก็เหยียบมุนหมดเลย อืม อืมจักสิจังไหนเนาะบัดนี้อืม โอ้เสียใจหลายเสียใจเสียใจ แขกบ่ได้รับเชิญมาร่วม <coughs> สวนอาหาร ผัก นั่นแหละ เอาเบิ่งสิได้ สิได้ล้อมรั้วก่อนซะนะมื้อนี้นะ ล้อมรั้วให้ได้สูงก่อนหรือว่าจั่งใด <coughs> นะ คือเพิ่นคือสิแม่นเพิ่นสิมาเบิ่งสวนอันสตรอเบอรี่นำนี่ เห็นเห็นมันเป็นเพๆนี่ เพราะว่าสตรอเบอรี่มันก็กินได้ กัดคือกันเลยแหละแบบ แบบคือคือจักตัดหญ้าเลยนะคันมันได้กินนะอันนี้ต่างแต่ว่าค่อยเอาอัน ค่อยเอาด่างนี่ปกซื่อๆนี่นะคันบ่ซั้นนี่หมด หมากก็บ่เหลือ ว่านะ อืม สิแม่นละ เอาให้เบิ่งคลิปสั้นๆเด้อมื้อนี้ ว่าต้องได้ไป ล้อมรั้วใหม่ก่อน หรือว่าเฮ็ดจั่งใด ต้านแขกบ่ได้รับเชิญมา วันนี้ก่อนเด้อโชคดีเด้อหมดทุกคนเด้อ ไปเบิ่งผลงาน แขกบ่ได้รับเชิญก่อน บ๊ายบาย